ผม มื้อนี้เฮาก็จะได้มาสูนเขางัวน้อยนะครับผม โดยวิธีการนะครับใช้ครีมสูนเขางัวนะครับผม เฮาจะทำการสูนเขาก็เพื่อนะครับผม เพื่อบ่ให้เขาขึ้นนะครับแล้วก็สองก็คือบ่ให้มีอันตรายนะครับต่อคนเลี้ยงกับ งัวคือกันนะครับอาจจะชนกันได้นะครับผมเราก็เฮ็ดให้งัวเฮาสวยงามนะครับผมบอกว่าช่วงนี้นะครับ งัวน้อยของเฮาบ่ทันรู้จักใส่ขาเคลียร์นะครับ เคลียร์มาให้ป้ายตาป้ายปากเจ้าของนะครับผม ก็ถือตอนนี้แหละครับถือโอกาสที่เขาบ่ทันได้แข็งแรงนะครับท่านะครับ สวัสดีครับช่องเกษตร999นะครับผมเกษตรผสมผสานไร่ดวงดาวนะครับผม มื้อนี้เฮาก็จะได้มาสูนเขางัวน้อยนะครับผม โดยวิธีการนะครับใช้ครีมสูนเขางัวนะครับผม โดยอุปกรณ์ของเฮาก็มีนะครับ ครีมสูนเขาวัวนะครับผมสั่งจาก YouTube มานะครับผมสั่งจาก Facebook มานะครับผม แล้วก็มีกรรไกรหนึ่งตัวนะครับ สองอย่างนี้นะครับ เราจะทำการสูนเขาก็เพื่อนะครับผม เพื่อบ่ให้เขาขึ้นนะครับแล้วก็สองก็คือบ่ให้มีอันตรายนะครับต่อคนเลี้ยงกับงัวคือกันนะครับอาจจะชนกันได้นะครับผมเราก็เฮ็ดให้งัวเฮาสวยงามนะครับผม ครีมสูนเขานะครับบ่ได้ทำลายงัวนะครับบ่ได้ทำลายให้งัวบาดเจ็บนะครับ บ่ได้การทรมานสัตว์นะครับ เพื่อว่า เฮาแค่ใส่ครีมซื่อนะครับผม ครีมตัวนี้ก็ใส่กับงัวนะครับตั้งแต่แรกเกิดถึง14มื้อนะครับผม เป็นหยังคือต้องแรกเกิดถึง14มื้อนะครับผม ก็ตามฟังคำชี้แนะของท่านผู้รู้มากอะเพิ่นก็บอกว่าช่วงนี้นะครับ งัวน้อยของเฮาบ่ทันรู้จักใส่ขาเคลียร์นะครับ เคลียร์มาให้ป้ายตาป้ายปากเจ้าของนะครับผม ก็ถือตอนนี้แหละครับถือโอกาสที่เขาบ่ทันได้แข็งแรงนะครับ ท่านะครับ วิธีการใช้นะครับผมเราจะใช้กรรไกรนะครับผม กรรไกรนะครับ นี่ผมเลือกกรรไกรที่บ่มีคมปลายแหลมนะครับเพื่อบ่ให้เกิดอุบัติเหตุกับตากับหูงัวนะครับ หัวงัว ตัดขนออกรอบเขานะครับผม ตัดขนออกรอบเขาเราท่าบางๆนะครับผม ถ้างัวผู้ใดที่เขาแข็งนะครับผมตามที่อ่านเบิ่งนะครับ ให้ใช้ตะไบนะครับถูบางๆนะครับถูบางๆกับเขาเราค่อยท่านะครับ ในนี่ก็คือ ให้ท่าเพียงครั้งเดียวนะครับผม ท่าเพียงครั้งเดียวเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มกันเลยนะครับผม ครับผม หลังจากที่เขาใส่กรรไกรนะครับผมเนาะตัดขนบริเวณรอบๆแล้วนะครับเนาะ เป็นเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็ จะใช้นะครับ ใส่แปรงสีฟันนะครับผม แปรงสีฟันจุ่มน้ำยาบางๆนะครับเอากระทาครับ นะครับผม แปรงสีฟันเฮาจุ่มน้ำยาจักหน่อยแล้วก็ทานะครับ บางๆสองกลางนะครับ ทาเทียเดียวนะครับผม ตามที่มันเขียนไว้ในกล่องนะครับผมทาเทียเดียวนะครับ เดี๋ยวผมจะทาให้เบิ่งเลยนะครับผม นี่ครับผมเราได้ทายาเรียบร้อยแล้วครับผม ลักษณะของอาการยานะครับ เหมือนเขาคันเขานะครับ คันเขาเกาเขานะครับ ถ้าเรา ทาในงัวที่มันอายุหลายก็ มันเดี๋ยวตีนเคลียร์ออกนะครับ ถ้างัวน้อยก็เคลียร์บ่ทันได้เป็นนะครับผม เราก็ทาตั้งแต่ แรกเกิดถึง14มื้อนะครับผม นี่เราตัดขนออกเรียบร้อยแล้วเราก็ทานะครับผม นะครับ คันจักหน่อยแล้วก็เซานะครับจักหน่อย อันนี้ก็ทาแล้วออกอาการ1นาทีนะครับ1-2นาที นะครับก็คันเขานะครับคันเฮา ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะครับ ในคลิปต่อไปนะครับเนาะ ว่า ได้ผลอีหลีบ่นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับซ่อมเบิ่งนำกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณที่รับชมนะครับผม ขอบคุณครับ